อาจจะมี หนังชีวิตก็เป็นได้ครับคุณหนุ่ยครับ
ครับ
รณชัยซ้ายทั้งแถบ ตอนนี้ก็มาอยู่ในการดูแลของพี่แป๊ะมีนบุรีครับแล้วก็มีเฮียตีรามิทาเนี่ยสนับสนุนครับ
ดูครับได้ร้อยกว่าครับตามที่เห็นเลยครับรูปร่างของรณชัยนะครับเป็นมวยที่ รูปร่างสูงยาวครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยทำ122ได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ
ครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยขยับขึ้นไปต่อย124 25เพราะว่าเจ้าตัว อ้วนครับตอนนั้นจะกลับมาหลังจากหยุดโควิด
คือ อ๋อ ใช่
พอซ้อมปุ๊บเนี่ยนะครับน้ำหนักก็ลงมา ทักทายด้วยซ้ายตรงครับ
จริงๆรณชัยก็ ให้สัมภาษณ์นะอยากจะชิงแชมป์รุ่น122ปอนด์
ครับ
นะครับเพราะว่าเขายืนยันว่าวันนี้ทำได้นะครับ
แต่วันนี้เนี่ย วันนี้ต้องเจอกับเสาเอกครับ เสาเอกเนี่ย6ไฟต์หลังอย่างที่ผมเรียนไปครับยังไม่แพ้ใคร
ล่า
ภาษามวยก็เรียกว่าสดจากไร่ครับ
สุดจากสวนนะครับล่าสุดจะเอาชนะกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์นะครับ ทำลายสถิติของกุมารดอยที่เอาชนะติดต่อกัน10ไฟต์นะครับจบที่10ไฟต์อ่ะ
ครับ
นะครับมาสะดุดในการแพ้ของมาแพ้เสาเอก
ครับแล้วก็ ครั้งนี้นี่เป็นการจัดมวยแบบ New Normal ครับคุณหนุ่ยครับ
ครับ
ก็มีการสวมแมสนะครับ สวมหน้ากากเฟสชิลด์
ใช่
นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่า
เว้นระยะ
ใช่แล้วก็แฟนมวยที่เข้ามาต้องมีการผ่านการตรวจ
ครับ
วัดไข้นะครับใช้เจลแอลกอฮอล์
ใช่ ใช่ก็ทำตามกฎของสบคแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับอย่างเคร่งครัด
ครับ เอาครับขยับเข้าหาครับ รณชัย เดินเข้ามาครับ ก็ยังไม่เผยไตครับคู่นี้ เป็นเกมที่ดูใจกันอยู่ครับ สงวนท่าทีครับคุณหนุ่ย
ครับผม ก็ยังใจเย็นกันอยู่ครับยังใจเย็นกันอยู่ นะครับเพราะว่าพื้นเพของทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยฝีมือนะ
ครับ
ฝีมือนี่ก็ต้องระมัดระวังกันสูงหน่อยครับออกมั่วไม่ได้เลยครับอาวุธ
ยังสงวนท่าทีกัน
ครับ
นะครับต้องขอบพระคุณนะครับ ทางอาวันยูฟ่า ขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนกิจนะครับ มอบ คู่มวยดีๆนะครับ มาโชว์ให้พี่น้องแฟนมวยได้ชม
พี่ศักดิ์เกียรติอนันต์นะครับต้นศักดิ์ชัยนะครับแล้วก็อีกหลายท่าน
ครับ
นะครับทำให้เกิดมวยดีๆแบบนี้
แล้วก็ เจ้าของสถานที่ครับ ที่หนุ่มยีนตะวันนาครับนายสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมครับสนามมวยแห่งใหม่ นะครับก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบวงจรเลยครับที่สนามมวยแห่งนี้ก็เร็วๆนี้ก็จะเตรียมจัดแล้วครับ
ครับผม ใช่ครับ
เตรียมจัดรายการมวยทุกวันจันทร์
ครับ
นะครับเดี๋ยวรอติดตามข่าวดูได้เลยครับก็จะจัดกันที่เวทีเวิลด์สยามสเตเดียมแห่งนี้ครับ
ทุกวันจันทร์เวลาประมาณ 1 ทุ่ม
ครับ
ก็จะมีมวยอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับ
เดินทางง่ายมากนะครับเวทีตะวันนาจะมาเส้นรามคำแหงก็ได้ครับมุ่งหน้าแยกลำสาลี
ครับ
นะครับผ่านหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยมาไม่ไกล
ครับ
หรือจะเดินทางมาเส้นลาดพร้าวก็ได้นะครับมากลับรถหน้าเดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ บนเวทีครับยกที่2ครับ รณชัยขยับเดินเข้าหาครับโอ้โหดูสูงยาวกว่าเห็นชัดครับพยายามจะขวางหน้า แต่ว่ายังตีกันไม่ถนัด
เอาครับยังไม่เห็นครับ ขยับเข้าหาครับรณชัย
ครับ
เสาเอกนี่ตั้งรับอยู่ครับซ้ายปักเข้าไปครับ กรรมการธินกร ณ พัทลุงนะครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
นะ แม่รณชัยวันนี้มามั่นใจเลยครับ จิ้มหมัดซ้ายเข้าไป ก็ ตั้งแขนครับ เสาเอกก็ไล่แขนสู้ครับ ยังไม่ค่อยที่จะเรียกว่าเร่งอาวุธ สักเท่าไหร่
เลยครับเรื่อยๆอยู่ครับเรื่อยๆมาเรียงๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับซ้ายเข้าไปครับ
ครับ
ยกบังครับเสาเอก ไม่รีบไม่ร้อนครับทีมงานก็วางแผนว่าวันนี้เชฟบุญธรรมภาคโพเดินทางมาด้วยนะครับอยู่ด้านล่างก็มาทั้งโอตือครับ
ครับ
ก็มาทั้งเยี่ยมอสามวง
ชุดใหญ่ครับวันนี้ ก็ ต่อย2คนแล้วครับมาทั้งเสาเอกเสาโทครับทีมงานก็เลยมากันเยอะหน่อย นะครับ แข้งขวาของเสาเอก
ครับมวยยังไม่ออกอาวุธกันครับอ้าวครับขวามาแล้วครับเสาเอก รณชัย ยังนิ่งๆครับตั้งหลักเอาไว้ครับ แม่หมัดสักครู่นี่หวังผลนะครับแต่ว่ายังไม่โดนครับกลายเป็น
เฉียวไปนิดเดียวฮะ
แต่ว่ากลายเป็นโดนแข้งของเสาเอกอ้าวครับขวามาซ้ายคืน
ครับ ดูฮะ อาวุธผิดวัดทันกันครับแข้งซ้ายของรณชัยครับซ้ายของเสาเอกโต้คืนทันควัน ลูกเกมก็เริ่มจะสนุกขึ้นตามลำดับครับแข้งซ้ายครับเกี่ยวแล้วโต้จังหวะนี้แก้ไขได้อย่างยอดเยี่ยมครับ รณชัยเตะแล้วโหนตัวขึ้นครับ เอาละครับ เราเริ่มจะเห็นแล้วครับว่าอาวุธของทั้งคู่ ดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนครับบนยกที่2ภาพช้าครับยกที่2ครับ รณชัยขยับเดินเตะซ้ายนะครับ ส่วน เสาเอกครับรอจังหวะเตะขวาครับเป็นเกมชิงจังหวะกันครับ โดยเฉพาะวงนอกกับ โดยเฉพาะแข้งซ้ายของรณชัยครับแล้วก็แข้งขวาของเสาเอก นี่ครับแข้งนี้โต้ทันวันเลยครับนี่ฮะไม่ยอมเสียเปรียบเลยครับ ได้อะไรมาก็เป็นแบบนั้นครับ นี่เตะแล้วโหนครับจังหวะนี้เป็นช็อตที่ยอดเยี่ยมของทางด้านรณชัย ยกต่อไปยกที่3นะครับแฟนมวยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แฟนมวยทาง เพจของมวยอาวันนะครับลงไปถึงช่อง YouTube ครับมวยอาวัน Channel ครับกดไลค์กดแชร์ส่งข้อความมาพูดคุยกันนะครับแสดงทัศนะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ความคิดเห็นต่างกันไม่เป็นไรครับ แตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะครับแฟนมวยครับ บรรยากาศภายในเวทีวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับถือว่าเป็นการปลุกกระแสวงการมวยให้กลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งเลยครับสำหรับศึกมวยอาวันวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับต้นศักดิ์ชัยนะครับศักดิ์เกียรติอนันต์นะครับแล้วก็ผู้ประกอบคู่มวยครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับแต่วันนี้ได้รับคำชมจากแฟนมวยโลกโซเชียลในอย่างล้นหลามครับประกบคู่มวยได้สุดยอดจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะคู่พระจันทร์ฉายกับนี่ ลุกขึ้นเชียร์ตลอด5ยกครับถึงตอนนี้ก็ยังเถียงกันไม่เลิกครับว่าใครแพ้ใครชนะนะครับ แต่ที่แน่ๆครับคมเพชรชนะไปแล้วนะครับ เอาละครับยกที่3ตามกันต่อครับ ยกนี้ทางด้านเสาเอก ขยับเดินแล้วครับ แหมจังหวะนี้เสียหลักล้มลงไปครับ ไม่โดนอะไรฮะล้มเองฮะขยับเดินต่อนะครับ เดี๋ยวดูรูปร่างของรณชัยวันนี้โอ้โหมา สูงยาวจริงๆครับรอจังหวะดักเตะซ้ายครับ ยืนมวยนิ่งๆรอโต้เน้นๆครับรณชัย คนละแข้งครับ ต่อยหมัดและจับในครับดูครับว่าเสาเอกตีรณชัยได้ไหม ยังไม่ถนัดครับจังหวะนี้ เล็กกว่าสั้นกว่าแล้วครับก็ต้องลงทุนสูงนะครับทางด้านเสาเอกครับ แข้งซ้ายของรณชัยนี่ฮะวันนี้ยืนมวยนิ่งมากๆครับ เอาละครับคนละหมัดครับ แข้งซ้ายของรณชัยเจอหมัดของเสาเอกครับจับใน ขวางแล้วเสียบครับรณชัย ดูครับเล็กกว่าสั้นกว่าพยายามจะ บินขึ้นไปตีครับ ยังไม่ชัดเจน ต่อยหมัด โอ้โหดูฮะรณชัย ดูฮะ ยิ่งชกดูเหมือนว่าจะยิ่งพองขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ ยาวใหญ่กว่าเห็นชัดแล้วครับ แข้งขวาของเสาเอกครับ พยายามจะต่อยหมัด แข้งขวาก็เริ่มจะเตะได้เหมือนกันครับเสาเอกครับเสียงเชียร์รอเชียร์อยู่ครับ นี่ครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อยอยู่แล้วครับแฝดเมืองชนคู่นี้ทั้งเสาเอกเสาโทครับยัดเข่าแล้วมาตั้งกำแพง รณชัยเสียบเข่าโต้ ดักแทงครับรณชัย แต่รอโต้เน้นๆเลยครับขวางแล้วเสียบครับ เอาโดนศอกของเสาเอกเหมือนกันครับ นี่ครับอาวุธมวยนี่หลากหลายครับเสาเอกบางครั้งบางทีนี่คู่ชกจับทางไม่ถูกครับ แต่ว่ารณชัยก็ยังนิ่งอยู่ครับไม่มีลูกตกใจนะครับรอโต้เน้นๆขวางแล้วเสียบครับ นี่ครับตัวใหญ่ทำเห็นเลยครับขวางแล้วกระทุ้งเน้นๆเข้าไป ชกง่ายๆเลยครับรณชัย122 ปอนด์นี่เจ้าตัวยืนยันครับไม่มียุบมีแผ่วแน่นอนครับเสียบเข่ายัดเข้าไปยัดเข้ามานี่โอ้โหดอกนี้ครับ ชัดเจนเหลือเกินครับ แข้งขวาของเสาเอกครับ กดเบียดเข้าไปอีกทีนึงครับ โดนศอกเหมือนกันครับรณชัย จับในตีได้ไหม มงตีครับรณชัยจังหวะนี้ ขึ้นบนครับ ขึ้นบนแล้วมงตีได้เปรียบครับ ช่วงยกที่3ครับปลายยก ยังคงเป็นเสาเอกที่เดินเข้าหาครับหมดยกซะก่อนนะครับพักกันสักครู่เดียว ภาพช้าครับยกที่3ครับ ก็ความพยายามยอดเยี่ยมนะครับ เสาเอกตัวเล็กแต่ว่าพยายามจะเดินทำ ในขณะที่รณชัยนี่โอ้โห รอตั้งรับโต้เนื้อเน้นๆครับ นี่ฮะลูกชัดเจนครับอยู่ที่รณชัยเพราะว่าอย่างที่เห็นกับตัวใหญ่ครับ ศอกของเสาเอกจังหวะนี้โดนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีครับรณชัยยกต่อไปยกที่4ครับ มามันกันต่อครับ ยกนี้ เสาเอกช้าไม่ได้เลยครับ ทีมงานของเสาเอกครับ พยายามติวเข้มครับยกนี้ ต้องบอกว่าเป็นยกที่เสาเอกต้องเร่งเกมให้มากขึ้นครับพยายามให้มากขึ้นนะครับ จบจากคู่นี้นะครับ อย่าพลาดชมครับ คู่ไฮไลท์ของรายการอีกคู่หนึ่งครับรถถังเมืองนนท์นะครับเจอกับก้าวหน้าสจโต้งปาจีนนะครับคู่เอกนำรายการค่ำคืนนี้นะครับคู่เอกคู่ที่5นะฮะ ยกที่4ครับ มุมแดงรณชัยตอรามินทาครับส่วนน้ำเงินเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรม พยายามเดินเข้าหาครับรณชัยแข้งซ้ายรอเตะสกัด ทางด้านเสาเอกครับพยายามเดินเข้าหา ดูครับโต้เน้นๆครับรณชัยยืนมวยนิ่งมากครับวันนี้ไม่มีลูกตกใจเลยครับ ปัดล่างครับแต่ว่าตีไม่ถนัด นี่ครับ ชกง่ายๆครับชกสบายครับ รณชัยดักแทงซ้าย กดคอลงมาครับรณชัย กดแบบนี้นี่ เสาเอกทำอะไรไม่ได้ครับโดนแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง อะไรจะปัดล่างศอกไม่โดนครับ โอ้ศอกของเสาเอกนี่เฉียวไปเฉียวมาครับ หักแทงครับจังหวะนี้ ยังคงพยายามอยู่ครับ เสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมโดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โห ซ้ายเน้นๆเลยครับซ้ายผ่านตลอดครับ ซ้ายผ่านตลอดของทางด้านรณชัย ต้องชื่นชมเลยครับ ว่าก็พยายามสู้เต็มที่เลยครับถึงแม้ว่ารูปร่างจะเล็กกว่านะครับ แต่ถึงตอนนี้นี่รณชัยครับ โชว์ความเหนือชั้นเลยครับดูฮะ ไม่มีลูกตกใจครับรอเก็บอาวุธของเสาเอกแล้วก็โต้เนื้อเนื้อเน้นๆ ช่วงปลายยกที่4ยังคงเป็นทางด้านเสาเอกครับเดินเข้าหา พยายามจะงัดศอกครับแต่ว่าโดนรวบเอาไว้ เฉียวไปเฉียวมาครับไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับ ฟันศอกครับ คือรณชัยก็ไม่ประมาทเลยครับถึงตอนนี้ รู้ดีครับว่าเสาเอกนี่อันตรายทุกลูกครับโดยเฉพาะศอกนะครับ นี่ครับโยกตัว ต่อยหมัดครับ วงในขวางหน้าไล่แขนเอาไว้ ช่วงปลายยกที่4แล้วครับ ต่อยไม่ยังต่อยไม่โดนครับ วางหน้าไว้ครับกดคอลงมากดลงมาครับ เอาละครับช่วงปลายยกที่4นะครับ ถึงตอนนี้สถานการณ์ก็แหมในเวทีนี่เริ่มจะเงียบครับ ไม่แลกไม่ปะทะครับ ต่อยละเอียดครับวันนี้รณชัย เสาเอกอาวุธเหมือนจะเบาลงไป หมดยกที่4ครับ เอาละครับตามกันต่อครับยกต่อไปยกสุดท้ายนะครับระหว่างพักยกกับทีมงานของเสาเอกก็ แม่ยกสุดท้ายนี่ต้องลุ้นหมัดกับศอกครับ เพื่อจะพลิกเกมให้ได้ครับในขณะที่รณชัย ระบบหายใจยังยอดเยี่ยมครับวันนี้ต่อยละเอียดแล้วครับรัดกุมครับ ใช้ความยาวความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วก็ถือว่าทำได้ตาม แผนที่ทีมงานวางเอาไว้ครับ วันนี้สำหรับทางด้านรณชัย ยกสุดท้ายครับตามต่อนะครับ จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ไหมสำหรับทางด้านเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรม กอดเอาไว้ครับรณชัย กอดแบบนี้ปิดเกมครับ ไม่ให้ เสาเอกออกอาวุธได้ถนัด เรียวแรงก็เหมือนจะลดน้อยถอยลงไปครับเสาเอกครับเพราะว่าเร่งมาตลอดหลายยกที่ผ่านมานะครับ แม่แล้วดูรูปร่างนี้ก็ เป็นรองเห็นชัดครับ รูปร่างช่วงชกวันนี้ รณชัยก็ไม่อยากจะทำนะครับ เพื่อนร่วมอาชีพครับพูดเป็นเพื่อนกันนะครับอายุเท่ากันครับ23 ปี แต่ว่าด้วยวิถีทางมวยครับ เมื่อต้องเจอกันนี่ก็ต้อง เต็มที่ทั้งคู่ครับบนเวที ชกเสร็จก็ มิตรภาพยังคงเดิมครับเพื่อนกันเหมือนเดิม เกมขาดไปแล้วครับ รอเสียงระฆังดังอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ยกสุดท้าย คุมเกมคุมสถานการณ์หมดครับ รณชัยต่อรามอินทราครับ นักชกพ่อลูกอ่อนครับลูกสาวนี่ชื่อน้องโมจินะครับ รณชัยบอกว่าช่วงหลังๆที่ฟอร์มดีนี่เป็นเพราะลูกสาวเลยครับ พอมี ลูกมีครอบครัวนี่ทำให้ คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเลยครับมีระเบียบวินัยมากขึ้นนะครับ ตั้งใจซ้อมตั้งใจชกเก็บเงินเพื่อครอบครัวนะครับ ก็ทำให้รณชัยช่วงหลังนี่ ฟอร์มสดใสซาบซ่าเหลือเกินครับ แต่นุ่มสงบศึกเรียบร้อยนะครับ แฟนมวยรอชมคู่ต่อไปครับรถถังแตกหักก้าวหน้าภาคที่2สำหรับศึกมวยอาวันครั้งนี้นะครับนัดประวัติศาสตร์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับ ต้นศักดิ์ชัยครับแล้วก็ศักดิ์เกียรติอนันต์นะครับรวมไปถึงโปรโมเตอร์ชุมเกียรติเพชรครับ ประกบคู่มวยนะครับออกมานัดนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ รวมไปถึง สนามมวยเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิครับที่หนุ่มยีนตะวันนาครับปีนินดอนเมืองแล้วก็ทีมงานผู้จัดอีกทุกท่านนะครับวันนี้ ก็ยอมรับแล้วครับวันนี้เสาเอกครับ สู้ไม่ได้ครับพยายามเต็มที่แล้วนะครับ